บทที่ 275 ปรากฏว่าคุณเป็นหนึ่งในโทเทม10อันดับแรก Invincible Big Brother กำลังจะเกิดบทที่ 275 ของปริมาณข้อความดังนั้นคุณจึงเป็นหนึ่งใน10โทเทม ทุกคนมองไปที่โทเทมอที่10ที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วยความตกใจ10โทเทมอลูกน้องของ LU หยิปิงไม่ใช่จุดสุดยอดของโทเทมอทั้ง9แต่เป็นเทพเจ้าโบราณสูงสุดแห่งโทเทมอทั้ง10ในขั้นต้นเมื่อเชซิปิงบิน WU ทองทุกคนคิดว่าเชซิปิงเป็นเพียงจุดสุดยอดของ9โทเทมอ10โทเทมอเอกูเทงดูตกตะลึงเขาติดอยู่ที่จุดสูงสุดของโทเทมอทั้ง9ตอนมาหลายปีแล้วและไม่เคยสามารถเจาะโทเทมทั้ง10ได้ แม้ว่าโทเทมอทั้ง10จะอยู่ห่างจากจุดสูงสุดของโทเทมอทั้ง9เพียงครึ่งก้าวแต่พวกมันก็แยกจากกัน เมื่อคุณทำลายโทเทมอได้10โทเทมอคุณสามารถเรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าโบราณซีออนซึ่งหมายถึงเทพเจ้าโบราณที่แข็งแกร่งที่สุด เนื่องจากคนที่สามารถทำลายโซ่ตรวนแห่งกฎของเหล่าทวยเทพและเจาะทะลุ11โทเทมอได้จึงเป็นเรื่องยากที่ทุ่งดวงดาวเช่นทุ่งดาวไปยอฮอวงจะปรากฏในหลายยุคหลายสมัยดังนั้นโทเทมอทั้ง10จึงเป็นเทพเจ้าโบราณที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่แล้ว แม้แต่หอวูถงที่มาถึงพร้อมกับเถ้าถ่าน undead ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นโทเทมอที่10ลอยอยู่ด้านหลังเชซิเผิง10โทเทมอเมื่อ WU ทองตกใจเชซิปิงก็ชกต่อยสวรรค์และโลกตกลงมาหัวใจของทุกคนดูเหมือนจะกระตุกแสงดาวระเบิดดวงดาวนับไม่ถ้วนได้บินออกไปในชั่วขณะหนึ่งดูเหมือนทุกคนจะอยู่ในโลกที่ดวงดาวตกลงมา ดวงดาวสลายเปลวเพลิงสีเทาอันตายของ WU ทองทันทีระเบิดผ่านและดวงดาวนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าหา WU ทอง เกือบจะในทันทีเขามาถึงอู่ถงหออู่ทงส่งเสียงคำรามดังลั่นพลัง undead ทั้งร่างถูกกระตุ้นอย่างบ้าคลั่งและขี้เถ้า undead ระเบิดอย่างบ้าคลั่งทันใดนั้นก็ระเบิดออกและในขณะเดียวกันเขาก็เปิดรูปแบบการป้องกันทั้งหมดของชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์บนร่างกายของเขา แต่มันก็ไร้ประโยชน์เมื่อดวงดาวนับไม่ถ้วนพุ่งชนเขาร่างกายของ WU ทองก็ระเบิดด้วยขี้เถ้าที่ยังไม่ตายและเกราะป้องกันของร่างกายของเขาก็ระเบิดขึ้น หอวูตงระเบิดออกขณะที่ดวงดาวนับไม่ถ้วนยังคงโจมตีเขาหอวูทงก็ถูกทิ้งระเบิดแอร์และทิ้งระเบิดอีกครั้งอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่ดาวชนเข้ากับมันร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของ WU ทองจะระเบิด เมื่อดวงดาวนับไม่ถ้วนกระแทกเขาร่างศักดิ์สิทธิ์ของ WU ทองที่ถูกระเบิดออกจากปลายภูเขาก็ระเบิดออกจนหมดและระเบิดเป็นเนื้อและเลือดนับไม่ถ้วน โทเทมอทั้ง9ก็ระเบิดและกฎของเหล่าทวยเทพก็ถูกตัดขาด ทุกคนมองฉากนี้ด้วยความตกใจจุดสูงสุดของโทเทมอทั้ง9ตัวถูกโจมตีด้วยหมัด ในเวลาเดียวกันเป็นเรื่องยากสำหรับทุกคนที่จะเชื่อว่าเชซิปิงสามารถระเบิด WU ทองได้ด้วยหมัดเดียว แม้ว่าเทพเจ้าโบราณของโทเทมอทั้ง10อันดับแรกจะรู้จักกันในนามเทพเจ้าโบราณของซีออนแต่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำลายโทเทมอตอนปลายของโทเทมอทั้ง9ด้วยหมัดเดียว ทักษะเฉพาะตัวประเภทไหนในตอนนี้ผู้เฒ่าบางคนนึกถึงทักษะติดดาวของเชซิปิงที่หายไปเมื่อสักครู่นี้และกินเข้าไป แม้ว่าพลังการต่อสู้ของเชซิปิงนั้นน่าทึ่งแต่ครึ่งหนึ่งของข้อเท็จจริงที่ว่าเขาสามารถระเบิด WU ทองได้เป็นเพราะพลังอันน่าสะพรึงกลัวของสิ่งเชนฟิสในตอนนี้ดวงดาวนับไม่ถ้วนได้โจมตี WU ทองทีละดวงซึ่งเทียบเท่ากับเทพเจ้าโบราณแห่งโทเทมอ10อันดับแรกที่โจมตี WU ทองอย่างต่อเนื่องดังนั้นแม้ว่าหอวูทงจะเป็นจุดสูงสุดของโทเทมอทั้ง9ในระยะต่อมามันก็จะถูกทิ้งระเบิด จุดสูงสุดของโทเทมทั้ง9ปลายสามารถหยุดโทเทมอ10อันดับแรกจากการตายได้แต่ไม่สามารถหยุดการทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องของปรมาจารย์โทเทม10อันดับแรกได้ อาจารย์ undead ตกตะลึงตอนนี้เชซิปิงและ WU ทองยิงเร็วเกินไปและเชซิปิงก็โจมตี WU ทองด้วยหมัดเดียวดังนั้นแม้ว่าปรมาจารย์ undead ต้องการจะเข้าไปแทรกแซงเขาก็ไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้ เชซิปิงมองไปที่ปรมาจารย์ของ undead และแข่งกีองรีนยังคงสง่างาม อย่างไรก็ตามหลังจากที่เชซิปิงฆ่า WU ทองด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเขาไม่ทำแบบนั้นอีกเพราะ LU หยิปิงปล่อยให้เขาฆ่า WU ทองได้เพียงตอนนี้เท่านั้น คนตายและปรมาจารย์แห่งศาลเจ้าแข่งกีองเห็นเชซิปิงหยุด ระหว่างที่หวาดกลัวเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เมื่อทุกคนคิดว่ามันจบลงแล้วหลู่ยี่ก็พูดอย่างใจเย็นว่า ฆ่าพวกเขาให้หมด ทุกคนตกใจ พวก undead และปรมาจารย์แห่งวังสวรรค์ต่างก็โกรธจัด LU หยิปิงแม้ว่าจะมีปรมาจารย์โทเทมอ10คนอยู่รอบตัวคุณ แต่เรายังไม่ตายและเทพโบราณมากมายบนท้องฟ้าสามารถฆ่าคุณได้ ยูอันจินยัวกล่าวอย่างโกรธเคือง แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถทำร้ายเชซิปิงที่มีโทเทมอ10อันดับแรกได้หากพวกเขาต่อสู้อย่างหมดถ้าพวกเขาก็ยังสามารถฆ่า LU หยิปิงได้แม้ว่าเชซิปิงจะเป็นหนึ่งใน10โทเทมอที่ดีที่สุดแต่เขาต้องเผชิญกับโทเทมอทั้ง7และเทพเจ้าโบราณ8องค์และไม่สามารถปกป้องหลู่อี้ผิงได้ ในเวลาเดียวกันยูอันจินยัวได้ตะโกนไปยังปรมาจารย์ของ Demon Sect รวมถึงเหม่งลินจาก Demon Gathering Sect ถ้าคนของ LU หยิปิงฆ่าเราคุณจะไม่สามารถหลบหนีได้สามารถรวมพลังกัน เจ้านายมองดูกันและกันและทุกคนก็บินไปหาเจ้านายของเหล่าผีดิบและเทพสวรรค์ เมื่อเห็นพลังต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัวของเชซิปิงพวกเขาก็รู้สึกลึกๆว่ามีเพียงการรวมกองกำลังกับคนตายและศาลเจ้าแข่งกีองเท่านั้นที่พวกเขาสามารถช่วยชีวิตพวกเขาได้ เมื่อเชซิปิงเห็น Demon Gathering Sect Stone Bone Gate Blood Sea Sect Ghost Demon Hall และ Undead และ Heavenly Palace เขายิ้มอย่างเย็นชา เขาก้าวออกไปหนึ่งก้าวและต่อยเหล่าผีดิบผู้เชี่ยวชาญหลายร้อยคนในวังเทพสวรรค์ เมื่อมันพุ่งออกไปท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งและดวงดาวนับไม่ถ้วนก็บินออกไปอีกครั้ง และคราวนี้ดวงดาวที่ยิงออกไปก็มีจำนวนมากขึ้นมากกว่าตอนนี้หลายเท่า คนตายศาลเจ้าแข่งกีองและปรมาจารย์ทั้ง6ของ Demon Gathering Sect ต่างตกตะลึงเมื่อเห็นสิ่งนี้ เมื่อเห็นเช่นนี้ยูอันจินยัวก็คำราม ทุกคนต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย พวกเราหมดหวังที่จะฆ่าเอลยูหยิปิง เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขาก็เลี่ยงผ่านเชซิปิงและรีบไปที่เอลยูหยิปิง การต่อสู้กับปรมาจารย์แห่งโทเทมอ10อันดับแรกนั้นเป็นการติดพันความตาย ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะฆ่าหลู่ยี่ผิงก่อนอย่างชาญฉลาด หลู่ยี่ผิงถ้าเป็นเช่นนั้นเราจะเผาหยกและหินทั้งหมด ยูอันจินยัวคำรามด้วยใบหน้าที่น่ากลัว ฉันจะฆ่าคุณก่อนที่ฉันจะตาย ในทันใดนั้นเขาก็กระแทกเอลยูหยิปิง เมื่อมองไปที่ยูอันจินยัวที่ถูกสังหารหลองจีเอาจินนิวส่ายหัวและยิ้มและกำลังจะยิงเอลยูหยีกล่าวอย่างใจเย็นไม่ พลังอันยิ่งใหญ่อาจพุ่งออกมาจากเขา และผู้ยิ่งใหญ่นี้อาจเหนือกว่าสวรรค์ทั้งหมดปกคลุมโลก หลู่อี้ผิงตีด้วยนิ้วเดียวพึ่มเสียงหึ่งแปลกๆดังมาจากอวกาศ เมื่อเอลยูหยิปิงพุ่งออกไปด้วยนิ้วเดียวลำแสงของแรงนิ้วก็พุ่งทะลุช่องว่างผ่านตรงกลางหมัดของยูอันจินยัวจากนั้นทุบเกราะของยูอันจินยัวและทะลุผ่านหัวใจของยูอันจินยัว ยูอันจินยัวยืนอยู่ที่นั่นอย่างแข็งทื่อเพียงเพื่อให้รู้สึกว่าเสียงรอบข้างเงียบลงทันที เขามองลงไปที่หน้าอกของเขาและเห็นว่ามีรูขนาดใหญ่ในหัวใจของหน้าอกของเขามีไฟลุกโชนอยู่ตลอดเวลา เปลวเพลิงกำลังทำลายร่างศักดิ์สิทธิ์ของเขาอย่างเมามัน ทำลายพลังชีวิตของเขา เขามองไปที่เอลยูหยิปิงอย่างไม่เชื่อ ไม่ได้หมายความว่าเอลยูหยิปิงมีโทเทมอเพียงอันเดียวใช่หรือไม่ อัศเจรี พวก undead และปรมาจารย์คนอื่นๆของศาลเจ้าแข่งกีองที่รีบไปที่เอลยูหยิปิงก็หยุดและมองไปที่เอลยูหยิปิงดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ในขณะที่เอกูเทงกำลังจะปิดกั้น undead และสกายรีนโซแคนและคนอื่นๆก็หยุดลง ทุกคนมองไปที่หลู่อี้ผิง ปรากฏว่าคุณเป็นหนึ่งใน10โทเทม เสียงของยูอันจินยัวแหบแห้ง10โทเทม ใบหน้าของเอลยูหยิปิงสงบ บทที่ 276 งานเลี้ยงของปรมาจารย์วัง Invincible Big Brother กำลังจะเกิดขึ้นบทที่ 276 งานเลี้ยงของปรมาจารย์วังเบียงในสายตาที่ตกตะลึงของทุกคนร่างกายของยูอันจินยัวเริ่มสลายทีละน้อยและในที่สุดก็หายไประหว่างสวรรค์และโลกหายไปอย่างสมบูรณ์ไม่มีแม้แต่หมอกเลือด แห่งคีวิงแห่งเอเกยาวและดวงตาของคนอื่นๆเบิกกว้าง ปรมาจารย์แห่ง9โทเทมอการดำรงอยู่ของรายชื่อเทพเจ้าที่ 25 ถูกโจมตีด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว หลู่ยี่ผิงมองไปที่คนตายและปรมาจารย์คนอื่นๆของวังสวรรค์ undead ที่เพิ่งพุ่งขึ้นมาวังสวรรค์และผู้เชี่ยวชาญหลายร้อยคนจากนิกายรวมอสูรต่างก็ถอยหนีด้วยความสยดสยอง ดวงตาของเอลยูหยิปิงผ่านไปและผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดรวมตัวกันในแข่งเกนีฉันซองถอยกลับด้วยความกลัว ค่ะหลู่ยี่พูดอย่างเฉยเมย เมื่อเอลยูหยิปิงพูดจบ ราศีพฤษภเขาเขามังกรก็เคลื่อนไหว และราศีพฤษภเขามังกรก็มาถึงเชนจิอูเชงซึ่งเป็นปรมาจารย์แห่งโทเทมออีก9แห่งในศาลเจ้าแข่งกีองและตบมันโดยตรงด้วยฝ่ามือของเขา ก่อนที่เชนจิอูเชงจะตอบสนองเขาถูกยิงที่มุมที่ตกลงมาของดราก้อนฮอนทอรัส ปรมาจารย์แห่งอันเดสและแข่งกีองมองไปที่เชนจิอูเชงที่ถูกยิงและใบหน้าของเขาซีดด้วยความตกใจ เขาเป็นเทพเจ้าโบราณเอเกียนอีกองค์ที่มี10โทเทมอ ทุกคนคิดว่ามันไร้สาระ คุณต้องรู้ว่าวังศักดิ์สิทธิ์ที่รกร้างทางตอนเหนือมีเพียง30โทเทมอ ต่อหน้าเขาเจ้านายและคนรับใช้3คนของ LU หยิปิงเป็นโทเทมอทั้ง10ราศีพฤษภเขามังกรยังคงโจมตีและทันทีที่เขาก้าวหนึ่งเขาก็มาถึงด้านหน้าของปรมาจารย์อีก3คนจาก9โทเทมอของเผ่าอันเดส เมื่อปลาตัวเล็กๆกวาดออกไปมันก็โตเป็นภูเขาทันที โทเทมออันเดสทั้ง9อันถูกระเบิดและกระแทกเข้าไปในทิวเขาอันห่างไกล เมื่อโทเทมอทั้ง9อันถูกกระแทกเข้าไปในทิวเขาที่อยู่ห่างไกล พวกมันก็เปิดออกและเนื้อและเลือดก็หลั่งไหลออกมาในเลือดโรย จากนั้นราศีพฤษภเขามังกรก็ก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวและมาที่เหม่งลิน เสืองบายี วูนาและหลิงไซ เหม่งลินและเสืองบายีรู้สึกหวาดกลัวอย่างไรก็ตามเมื่อทั้งสี่กำลังจะหันหลังหนี ปลาตัวเล็กที่อยู่ในมือของราศีพฤษภเขามังกรก็โบกมือให้พวกเขา ทั้งสี่คนเช่นเดียวกับสามเก้านายของเผ่าอันเดสต่างก็ปลิวว่อน หลังจากระเบิดคนสี่คนราศีพฤษภเขามังกรยิ้มและเดินไปทางโทเทมทั้ง8ในเวลานี้ในบ้านของประธานาธิบดีเทียนเทียนหอร่วนเจิ้นมองไปในทิศทางของแข่งเกินีฉันซอง เจียง LAO ส่ายหัวและพูดว่าอันเดส69โทเทมอของตำหนักเทพนภาถูกส่งมาพร้อมกันบวกกับเหมิงหลินทั้งสี่ของนิกายปีศาจรวบรวมพวกเขาเป็น10ปรมาจารย์ของโทเทมทั้ง9นิกายแข่งเกินีก็อตเซกสามารถไม่ได้ปกป้องทางอี้ผิงหอร่วนเจิ้นพยักหน้าและพูดด้วยอารมณ์น่าเสียดายฉันไม่รู้ว่ามันน่าเสียดายสำหรับ LU หยิปิงหรือสงสารน้ำที่วุ่นวายของดวงดาวบนร่างของ LU หยิปิง เหล่าผู้ไม่ตายศาลเจ้าแข่งกีองและเดมอนกาเทอริงเซกรวมตัวกันที่แข่งเกินีเซกข่าวใหญ่เช่นนี้หอการค้าแห่งนภาไม่อาจล่วงรู้ได้โดยธรรมชาติ เจียง LAO กล่าวว่ามันเป็นเรื่องของโทเทมอขนาดใหญ่ของ LU หยิปิงซึ่งเป็นปาฏิหาริย์แห่งยุคสมัยอย่างไรก็ตามอัจฉริยะจะมีประโยชน์อะไรต่อให้ชั่วร้ายแค่ไหนเมื่อเขาพินาศในเวลานี้เจ้านายของหอการค้าเทียนเทียนเข้ามาและรายงานท่านประธานเจียงลาวหยินเว่ยกล่าวข้างนอกว่าเขามีเรื่องด่วนจะพบท่านเรื่องเร่งด่วนหอร่วนเจิ้นดูงุนงงยินเหวยรับผิดชอบด้านข่าวกรองที่หอการค้าสกายไลน์หอร่วนเจิ้นขอให้เขาให้ความสนใจกับการเคลื่อนไหวของแข่งเกนีฉันซองและรายงานกับเขาว่าได้ผลมีผลอยู่แล้วอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าปรมาจารย์ของอันเดสแข่งกีองรีนและเดมอนกาเทอริงเซกเพิ่งมาถึงแข่งเกนีเซกไม่นานมานี้เป็นไปได้ไหมที่นิกายแข่งเกนีถูกละเมิดอย่างรวดเร็วให้เขาเข้าไปหอร่วนเจิ้นกล่าวหลังจากนั้นไม่นานยินเหวยซึ่งรับผิดชอบหน่วยข่าวกรองของหอการค้าสกายไลน์ก็รีบเข้ามา ท่านประธานเจียงลาวยินเหวยรีบพูดทันทีที่เขาเข้ามาตอนนี้มีข่าวจากแข่งเกนีฉันซองว่า WU ทองตายแล้วอะไรหอร่วนเจิ้นเจียง LAO และทั้งสองต่างตกตะลึง WU ทองเป็นอันดับที่14ในเบียงก็อตลิสรองจากเจียง LAO ซึ่งเป็นที่13ในรายการเบียงก็อต มันคือใครหอร่วนเจิ้นอดไม่ได้ที่จะถามเป็นชายวัยกลางคนที่สง่างามถัดจากหลู่อี้ผิงหยินเหวยกล่าว นั่นคือเขารวนเซนและเจียง LAO สองคนมองหน้ากันและฉากของ LU หยิปิงบอกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาเป็นเจ้านายในเวลานั้นไม่สามารถช่วยได้แต่นึกถึง มันคือโทเทมอ10อันดับแรกใช่ไหมเจียงลาวยังคงไม่เชื่อและถามอีกครั้งด้วยความมั่นใจ ยินเหวยกล่าวว่าใช่และแต่ละโทเทมอทั้ง10ที่บุคคลนี้ควบแน่นได้มาถึง120ไมล์แล้วเมื่อพูดถึงเรื่องนี้มันยากที่จะซ่อนความตกใจของเขา10โทเทมใน120ไมล์รวนเซนและเจียง LAO ต่างก็ประหลาดใจไม่แพ้กัน หลังจากนั้นไม่นานหอรุ่นเจินก็สงบลงและพูดด้วยท่าทางที่ซับซ้อนแม้ว่าบุคคลนี้จะอยู่ในช่วงเริ่มต้นของโทเทมอ10อันดับแรกพลังการต่อสู้ของเขาก็น่าจะเทียบได้กับขั้นสุดท้ายของโทเทม10อันดับแรกอัศเจรีอัญประกาศคู่นี่คือความแข็งแกร่งของ3อันดับแรกในการจัดอันดับเทพแห่งถิ่นทุรกันดารเหนือ เนื่องจาก LU หยิปิงไม่ได้ฆ่าอยู่อันจินยัวเมื่อข่าวมาจากที่นั่นยินเหวยไม่รู้ว่า LU หยิปิงฆ่าอยู่อันจินยัว ในเวลานี้ยินเหวยสินฟูตกตะลึงเขาหยิบมันออกมาดูเขาตกตะลึงสำหรับ2คน เมื่อหรวนเซนและเจียง LAO เห็นการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของยินเหวยพวกเขาอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ในแข่งเกินนีฉันซองหรือไม่ ทั้งสองคนมองไปที่จดหมายยันและทั้งคู่ก็มองด้วยความงุนงง หลู่ยี่ผิงและผู้ใต้บังคับบัญชาอีกคนหนึ่งเป็นโทเทมอ10อันดับแรกด้วยเหรอหอร่วนเจิ้นไม่รู้จะพูดอะไรอยู่พักหนึ่ง เนื้อหาของจดหมายคือการรายงานข่าวว่า LU หยิปิงฆ่าอยู่อันจินยัวและหลองจีเอาจินนิวได้ฆ่าเชนจีอูเชง แม้ว่า LU หยิปิงและหลองจีเอาจินนิวไม่ได้ใช้โทเทมอแต่พวกเขาก็เป็นเทพเจ้าโบราณที่แข็งแกร่งที่สุดของโทเทมอ10อันดับแรกที่สามารถฆ่าอยู่อันจินยัวและเชนจีอูเชงได้อย่างง่ายดาย ในเวลานี้ในดินแดนบรรพบุรุษของคนตายหอหูเจิ้นกำลังดื่มไวน์เล็กน้อยอย่างสบายๆและในขณะเดียวกันเขากำลังดูหนังสือประสบการณ์การฝึกฝนของชายผู้แข็งแกร่งในยุคกลางและเขาอ่านมันด้วยความสนใจอย่างมาก เขาเฝ้าดูอย่างเพลิดเพลินเมื่อเห็น WU หมิงผู้เฒ่าผู้ตายวิ่งเข้ามาด้วยความตื่นตระหนกและรายงานข่าวเกี่ยวกับเชซิปิง LU หยิปิงและดราก้อนฮอนทอรัสที่ฆ่า WU ทองยูอันจินยัวและเชนจีอูเชง หอหูเจิ้นไม่ได้สังเกตเห็นเมื่อเหยือกในมือตกลงไป เขานั่งอยู่ที่นั่นในความงุนงงปรมาจารย์ที่ยังไม่ตาย WU หมิงร้องออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าและเขาก็มึนงง หลังจากนั้นไม่นานเหล่า undead ทั้งหมดก็เงียบลง เช่นเดียวกับวังสวรรค์ ครึ่งชั่วโมงผ่านไป จากนิกายแข่งเกนีดีไวเซกหลู่ยี่ผิงมองดูคนตายที่ถูกสังหารอย่างสงบ มีปรมาจารย์มากกว่า 500 คนจากแข่งกีองดีไวพาเลสกาเทริงเดมอนเซกบลัดซีเซกสโตนโบนเกตและโกสเดมอนฮอล หินและใบไม้ที่อยู่รอบๆถูกปกคลุมไปด้วยหยดเลือด LU หยีปิง หลองจีเอาจินนิวและเชซิปิงกลับไปที่สิงยูพิกหลังจากที่พวกเขาได้จัดการกับผู้นำนิกายหลายคน ปรมาจารย์ลัทธิมันคนอื่นๆ รวมตัวกันอยู่ไกลๆมองดูหลู่ยี่ผิงและทั้งสามคนจากไป บางคนก็ช่วยอะไรไม่ได้อีกแล้วล้มลงกับพื้นร่างกายของพวกมันไม่มีกำลัง เรื่องของแข่งเกนีดีวายเสกแพร่กระจายอย่างรวดเร็วและเครื่องบินที่วุ่นวายก็เงียบลง วันรุ่งขึ้นเมื่อ LU หยีปิงกำลังฝึกซ้อมเอกูเถงและโสแคนได้เคาะประตูวังของ LU หยีปิงอย่างระมัดระวัง โอ้คฤหาสน์ไปยอหวงให้ความบันเทิงแก่ฉันเป็นหลัก หลู่อี้ผิงกล่าว ใช่แม่ทัพใหญ่แห่งวังศักดิ์สิทธิ์เบียงอยู่ข้างนอกเจ้าต้องการพบเขาหรือไม่ เอกูเถงถามอย่างระมัดระวัง เขาเข้ามา หลู่อี้ผิงกล่าว บทที่ 277 ปล่อย WU เซนและเก่ายุน พี่ใหญ่อยู่ยงคงกระพันกำลังจะเกิดบทที่ 277 ปล่อยอูเจิ้นและเฉายุนไป เอกูเถงและโซแคนตอบด้วยความเคารพแล้วถอยออกไป หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็นำฟางดงหัวผู้บัญชาการที่ยิ่งใหญ่ของนอร์เทิร์นดีไวพาเลสเข้ามา วังเทพรกร้างทางเหนือไม่ได้เป็นเพียงกองกำลังอันดับหนึ่งในภูมิภาคดารารกร้างทางเหนือเท่านั้น แต่เจ้าวังแห่งวังเทพแห่งความรกร้างทางเหนือนั้นถูกควบคุมโดยอาณาจักรบนของอาณาจักรเทพซึ่งเป็นตัวแทนของอาณาจักรบนเพื่อปกครองดาวรกร้างทางเหนือภาค ดังนั้นเจ้าวังแห่งวังเทพรกร้างทางเหนือจึงไม่เพียงแต่เป็นบุคคลแรกในเขตดารารกร้างทางเหนือเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงของเขตดารารกร้างทางเหนือด้วย ในเขต Northern Wilderness Star โดยทั่วไปไม่มีใครกล้าขัดต่อความปรารถนาของ Master of Northern Wilderness Palace มีแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่100นายในวังศักดิ์สิทธิ์ทางเหนือที่รกร้าง และผู้บัญชาการแต่ละคนมีกองทัพประจำ1 ล้านล้านคนภายใต้การบังคับบัญชาของเขา และฝังตรงหัวเป็นผู้นำของผู้นำที่ยิ่งใหญ่มากมาย และยังเป็นแขนขวาของปรมาจารย์วังไปยอหวง ตอนนี้เบียงพาเลสให้ความบันเทิงกับ LU หยิปิงเป็นหลักและฟางดงหัวก็มาเชิญเขาเป็นการส่วนตัวซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับ LU หยิปิง เพื่อให้ฟางดงหัวเชิญมามีคนเพียงไม่กี่คนใน Northern Desolate Star Region ทั้งหมดที่มีคุณสมบัตินี้อย่างน้อยเอกูเถงก็ไม่มีคุณสมบัตินี้ หลังจากฟางดงหัวเข้ามาเธอเห็น LU หยิปิงนั่งไขว่ห้างและก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วกำหมัดของเธออย่างเคารพและกล่าวว่าฟางดงหัวได้เห็นลอร์ด LU หยิปิงในคฤหาสน์เทพเจ้ารกร้างทางเหนือ ฉันได้ยินเอกูเถงพูดว่าคฤหาสน์ของคุณจะสร้างความบันเทิงให้ฉันหลู่อี้ผิงกล่าว ฟางตงวารีบกล่าวว่าใช่ท่านประมุขของเรากำลังจัดงานเลี้ยงและเชิญท่านลู่อี้ผิงไปงานเลี้ยงอย่างจริงใจ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขาได้เชิญทองคำออกมาก้าวไปข้างหน้า2 3 ก้าวและนำเสนอต่อหลู่ยี่ผิงด้วยตนเองน่านับถือมากๆ แม้ว่าฟางตงวาจะเป็นผู้นำของผู้นำที่ยิ่งใหญ่หลายคนของวังเทพรกร้างทางเหนือแต่เขาเป็นเพียงยอดสูงสุดของโทเทมอทั้งเก้าหลังซึ่งอยู่ในอันดับที่11ในรายชื่อเทพรกร้างเหนือ หน้าถนนไม่กล้าทำผิดหลู่อี้ผิงเปิดคำเชิญในคำเชิญมีตัวอักษรขนาดใหญ่หลายตัวจารึกไว้โดยปรมาจารย์แห่งวังไปยอหวงแม้ว่าจะมีเพียงตัวเลขแต่พลังอันยิ่งใหญ่ที่ควบคุมโลกก็มาหาเขา หลู่อี้ผิงปิดคำเชิญและถามอย่างไม่เป็นทางการว่าครั้งนี้นอกจากจะให้ความบันเทิงแก่ฉันแล้วปรมาจารย์วังของคุณยังเชิญใครอีกไหมฟางดงฮัวลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ตอบตามความจริงนอกเหนือจากการเป็นเจ้าภาพลอร์ด LU แล้วเจ้าวังของเรายังให้ความบันเทิงแก่ลอร์ด WU เซนแห่ง Undead ท่านเก่าหยุนแห่ง Heavenly Palace ท่านหูเฟยจาก Night Fox Clan ท่านหูเต๋าและท่านหอหูซวงเจี้ยนท่านหวงเจ้าปีศาจหยกเจ้าพระหัตถ์ศักดิ์สิทธิ์มีโทเทมอ10อันดับแรกในไปยอหวงเซินฟู่กล่าวคือยกเว้น3คนในไปยอหวงเซินฟู่ปรมาจารย์อีก10อันดับแรกในรายชื่อเทพเจ้าทั้งหมดได้รับจากเจ้าวังไปยอหวงงานเลี้ยงตามการจัดอันดับของ Northern Wilderness God List ใครก็ตามที่ฆ่าหรือเอาชนะ master ในรายการ Northern Wilderness God จะแทนที่อันดับของพวกเขาโดยอัตโนมัติ LU หยิปิงฆ่าอยู่อันจินยัวและตอนนี้เขาคือ 25 รายชื่อเทพแห่งถิ่นทุรกันดารเหนือหล่องจีเอาจินนิวฆ่าเชนจีอูเชงและตอนนี้เขาเป็น 28 ของรายชื่อเทพแห่งถิ่นทุรกันดารเหนือเชสิปิงสังหาร WU ทองซึ่งมีตำแหน่งสูงกว่า LU หยิปิงและดราก้อนฮอนทอรัสและเป็นอันดับที่ 14 ในรายชื่อเทพแห่งถิ่นทุรกันดารเหนือ ลืมเข้าใจแล้วฉันจะไปงานเลี้ยงหลู่อี้ผิงกล่าว ตอนนี้ปรมาจารย์ไปยอฮอวงกลับมาแล้วเขายังต้องการเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อดูว่าหยกที่เขาสวมนั้นเป็นแผ่นหยกแห่งโชคลาภจริงๆหรือไม่ โอเคคฤหาสน์เทพรกร้างทางเหนือกำลังรอท่านลู่อยู่ตงฟางหัวพอใจกล่าวด้วยความเคารพแล้วกล่าวคำอำลาและจากไป หลังจากที่ตงฟางหัวจากไปราศีพฤษภแปรมังกรเหอเหอกล่าวว่าห่าวเหลียนปี้รู้ดีว่าเจ้านายของเขาและพวก Undead ได้สร้างความบาดหมางกันอย่างร้ายแรงและตอนนี้เขายังคงให้ความบันเทิงกับอู่เจิ้นและเฉายุนสิ่งนี้หมายความว่าห่าวเหลียนปี้ถามนี่คือชื่อจริงของปรมาจารย์วังป่าทางเหนือ เอกูเถงก้าวไปข้างหน้าและพูดอย่างระมัดระวังจากการเดาของฉันลอร์ดเบียงพาเลสลอร์ดกำลังนั่งอยู่ในเขตเบียงสตาร์และสิ่งที่เขาต้องการคือความมั่นคงของเบียงสตาร์รีเจียน จุดเมื่อเจ้าแห่งวังเบียงมาถึงงานเลี้ยงฉันกลัวว่าเขาจะเป็นผู้สร้างสันติสำหรับผู้ใหญ่และคนตายและวังเทพสวรรค์หล่องจีเอาจินนิวได้ยินคำพูดเขากล่าวว่าห่าวเหลียนปี้ต้องการให้เราปล่อยอูเจิ้นและเฉาหยุนไปจากนั้นเขาก็พูดว่าเขาคิดว่าเขามีใบหน้าใหญ่จริงๆดังนั้นเขาจึงจัดงานเลี้ยงและต้องการให้เราปล่อยให้ WU เซนและเก่าหยุนไปเอกูเถงโซแคนทั้งสองไม่กล้าโต้ตอบ LU หยิปิงยืนขึ้นและพูดอย่างเฉยเมยตั้งแต่ห่าวเหลียนบีเชิญ WU เซนและเก่าหยุนไปงานเลี้ยงมันช่วยเราให้ไปที่ Undead และ Heavenly Palace ดี มีการจัดงานเลี้ยง7วันต่อมาดังนั้น LU หยิปิงจึงไม่รีบร้อนไปที่ Undead Race และ Heavenly Wall of Heaven เอกูเถงและโซแคนออกจากสิ่งยูพีคและกลับไปยังดินแดนบรรพบุรุษของแข่งเกอนีก็อต ท่านเจ้าข้าดูเหมือนว่าเจ้าวางแผนที่จะโจมตี WU เซนและเก่าอยู่ในงานเลี้ยงจริงๆเจียนซูโซแคนขมวดคิ้วเอกูเถงก็มีสีหน้ากังวลเช่นกันเมื่อ LU หยิปิงละเมิดเจตจำนงของ Palace Master ของเบียง DY Palace เจ้าวังจะโกรธอย่างแน่นอน เมื่อนึกถึงความยิ่งใหญ่ของเบียงเชนฟูหนังศีรษะของเอกูเถงก็รู้สึกซ่า วังเทพร้างทางเหนือไม่สามารถเทียบได้กับวังศักดิ์สิทธิ์สวรรค์และคนตาย ไม่ต้องพูดถึงศาลเจ้าแข่งกีองและ Undead แม้ว่าจะมีการรวมกลุ่มสุดยอดนับหมื่นใน Northern Desolate Star Region เข้าด้วยกันแต่ก็ไม่ได้ดีเท่ากับ Northern Desolate Realm มิฉะนั้นคฤหาสน์เทพรกร้างทางเหนือจะมีเครื่องบินมากกว่า 3,000 ลำในเขตดารารกร้างทางเหนือได้อย่างไร ความแข็งแกร่งของวังเทพแห่งถิ่นทุรกันดารเหนือนั้นยากจะหยั่งถึง บนพื้นผิวมีเพียง3โทเทมอใน10อันดับแรกในไปยอหวงเซินฟู่แต่ทุกคนรู้ดีว่ามีมากกว่า3คนในไปยอหวงเซินฟู่นอกจากนี้คฤหาสน์ศักดิ์สิทธิ์ที่รกร้างทางตอนเหนือยังคงรักษาเจตจำนงของอาณาจักรบนของอาณาจักรเทพและเบื้องหลังคืออาณาจักรบนของอาณาจักรเทพ หรือจะให้ถังปีนอเจ้าตัวเล็กชักชวนผู้ใหญ่โจคานกล่าวทั้งสองรู้ว่า LU หยิปิงและหลองจีเอาจินนิวรู้จักแถงบินเป็นน้องชายของพวกเขาและชอบแถงบินมาก เอกูเถงลังเลและพยักหน้าในไม่ช้าแถงคีวิงได้รับคำสั่งจากเอกูเถงและโซแคนแถงคีวิงได้รับจดหมายและขมวดคิ้ว มีอะไรผิดปกติเจียงซินถามถังชิงส่งจดหมายให้เจียงซินเมื่อเจียงซินเห็นมันใบหน้าที่สวยงามของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างมากอาจารย์ LU ต้องการฆ่า WU เซนและเก่าหยุนที่งานเลี้ยงในเบียงเชนฟูใบเนยอยู่ที่ไหนถังชิงถามเด็กคนนี้ไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนอีกแล้วเจียงซินพูดถึงลูกชายคนเล็กของเขาอย่างช่วยไม่ได้ เรียกเขากลับมา หลายวันผ่านไป LU หยิปิง หล่องจีเอาจินนิวและเชซิปิงออกเดินทางสู่วังศักดิ์สิทธิ์ทางเหนือที่รกร้าง วังศักดิ์สิทธิ์เหนือที่รกร้างว่างเปล่าตั้งอยู่บนที่ราบบนเครื่องบินโกลาหลรอบพระตำหนักเทพมีพระราชวังมากมายและกองทัพพระตำหนักนับไม่ถ้วน หากไม่มีคำสั่งจากวังศักดิ์สิทธิ์คนธรรมดาจะไม่สามารถเข้าใกล้วังศักดิ์สิทธิ์รอบหมื่นไมล์ที่อยู่โดยรอบได้ เมื่อหลู่ยี่ผิงและคนอีกสองสามคนมาถึง ท้องฟ้าก็สว่างสดใสและดวงอาทิตย์ในยามเช้าตรู่ที่เบยหวงเซินฟู่ทำให้ป่ายอหวงเซินฟู่ถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีทองจางๆ เมื่อมองไปที่เบียงเฉินฟูที่ยืนเหมือนภูเขายักษ์ที่อยู่ข้างหน้าเขาด้วยรัศมีอันน่าเกรงขามและสังหารหน้าของ LU หยิปิงเป็นปกติและเขาก้าวไปทางเฉินฟูตามด้วยดราก้อนฮอนทอรัสและเชซิปิง เมื่อหลู่ยี่ผิงปรากฏตัวผู้บัญชาการกองทัพเซินฟู่ก็เข้ามาทักทายหลู่ยี่ผิงทันทีและทั้งสามคนด้วยความเคารพ ไม่นานหลังจากเข้าไปในที่ราบดงฟางหัวก็ออกมาและรับ LU หยิปิงและทั้งสามคนด้วยตนเอง ในห้องใต้หลังคาที่สูงมากของพระราชวังในเบียงเฉินฟูมีความงามที่สวยงามหลายอย่างหนึ่งคือ WU เมเจ้าหญิงคนที่สี่ของตระกูลอันเดสและพวกเขากำลังมองไปที่ LU หยิปิงและคนอื่นๆจากระยะไกล นั่นคือลู่อี้ผิง หญิงร่างสูงผอมเพรียวกล่าว บทที่ 278 ลู่อี้ผิงเจ้าต้องการทำสิ่งนี้จริงหรือ พี่ใหญ่ที่อยู่ยงคงกระพันกำลังจะเกิดแล้ว บทที่ 278 ลู่อี้ผิงเจ้าต้องการทำเช่นนี้จริงๆหรือ ครับฝ่าบาท WU เมตอบกลับอย่างรวดเร็ว หญิงร่างสูงและผอมเพรียวคือเฮาเลียนคีวิงยูลูกสาวของพาเลสมาสเตอร์เบียง ลินยียันจากศาลเจ้าแข่งกีองลังเลอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าวีสกายรีนและอันเดสหวังว่าจะจับมือกับ LU หยิปิงแต่ถ้า LU หยิปิงไม่ทำตามความปรารถนาของพาเลสมาสเตอร์เฮาเลียนคีวิงยูไม่แยแส กล่าวว่าคุณคิดว่าเขากล้าที่จะไม่เชื่อฟังคำสั่งของพ่อของฉัน ไม่ต้องกังวลตราบใดที่เขายังคงมีเหตุผลเขาจะไม่กล้าฝ่าฝืนคำสั่งของพ่อฉัน เมื่องานเลี้ยงเริ่มไปที่ห้องโถงด้วยกันเฮาเลียนกิงยูกล่าวว่าอย่างไรก็ตามฉันสงสัยว่าถนนสายนี้ของยิปิงโถเทมนั้นใหญ่มากจริงๆหรือไม่ หลังจากนั้นไม่นานหลายคนก็ถอยออกจากห้องใต้หลังคา ภายใต้การนำของตงฟางหัวหลู่อี้ผิงและคนอื่นๆมาที่ห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์เทพเจ้ารกร้างทางเหนือ ห้องโถงนั้นโอ่อ่าและสง่างามอย่างยิ่งผู้คนที่เดินอยู่ในนั้นก็เหมือนเดินอยู่ใต้ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ เหนือห้องโถงมีที่นั่งหลายที่นั่งเรียงกันเป็นแถว บนที่นั่งสองแถวมีชายชราหน้าแดงก่ำอยู่แล้ว ดงฟางหัวแนะนำให้ LU หยิปิงหลอดคนนี้เป็นจักรพรรดิดาบที่ไม่มีใครเทียบได้มีอ่องเชงซึ่งนั่งอยู่บนที่นั่งมองที่ LU หยิปิงและคนอื่นๆด้วยสายตาที่เย็นชา ก่อนหน้านี้ศิษย์คนที่สามของเขาอยู่ชิกซีองติดตามอาจารย์ของศาลเจ้าแข่งกีองไปยังแข่งเกนีฉันซองและถูกสังหารโดยดราก้อนฮอนทอรัส หลู่อี้ผิงสามคนลุกขึ้นนั่งและนั่งลง หล่องจีเอาจินนิวและเชซิปิงนั่งข้างหลัง LU หยิปิง หลังจากนั้นพระหัตถ์ศักดิ์สิทธิ์และพระอสูรโลหิตหยกก็เสด็จมาทีละคน ในรายชื่อเทพแห่งถิ่นทุรกันดารเหนือ พระหัตถ์ศักดิ์สิทธิ์และพระอสูรโลหิตหยกอยู่ในอันดับที่ 8 และ 9 ตามลำดับ หลังจากที่ทั้งสองมีหูเฟหูเต่าของในฟอกแคลนในฐานะกองกำลังที่ 2 ในภูมิภาคดาวที่รกร้างว่างเปล่าทางเหนือ เผ่าจิ้งจอก 9 ตัวมีโทเทม 2 อันดับแรกหูเฟและหูเต่าอยู่ในอันดับที่ 3 และ 6 ตามลำดับในรายชื่อเทพแห่งถิ่นทุรกันดารเหนือ ในท้ายที่สุด WU เซนซึ่งอยู่ในอันดับที่ 4 ในรายชื่อเทพเจ้า และเก่าหยุนซึ่งอยู่ที่ 7 ก็มารวมกัน หลังจากที่ทั้งสองมาถึงพวกเขาเหลือบมองที่ LU หยิปิง หลังจากที่ WU เซนและเก่าหยุนมาถึงเฮาเลียนบีหัวหน้าของพระราชวังเบียงก็เข้ามาและตามหลังเฮาเลียนบีตามพระเจ้าองค์ที่ 2 ของพระเจ้าและพระเจ้าองค์ที่ 5 แห่งทองแดง เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างที่ 2 และเทพเจ้าแห่งทองแดงที่ 5 นั้นลึกลับอย่างยิ่งไม่ค่อยปรากฏและไม่มีใครรู้ชื่อจริงของพวกเขา เทพแห่งการทำลายล้างถูกปกคลุมด้วยแสงจางๆทำให้มองเห็นใบหน้าของเขาได้ยาก ในขณะที่เทพเจ้าแห่งทองแดงสวมชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์สีทองแดงและแม้แต่ใบหน้าของเขาก็ยังปิดแน่นและมองเห็นเพียงดวงตาของเขาเท่านั้น เบื้องหลังทั้งสองคนคือเฮาเลียนคิวิงยู ลินยียัน WU เกต WU เมและลูกสาวทั้ง 5 ของจิวูเอเกมองในหมู่พวกเขาเฮาเลียนกิงยู ลินยียัน WU เกตและจิวูเอเกมองเป็นความงาม 6 ประการของเคออสเพลน ฮาวเหลียนปี้ผู้นำของสมาคมที่รกร้างว่างเปล่าทางตอนเหนือยิ้มอย่างอบอุ่นหลังจากมาถึงและเขาก็สุภาพกับทุกคนในที่เกิดเหตุ จากนั้นนั่งลงกับมี่เซิน ทงเซิน ฮาวเหลียนชิงเยเวและคนอื่นๆ แน่นอนฮาวเหลียนคิวิงยูและคนอื่นๆทั้งหมดนั่งในแถวที่สอง หลังจากดื่มไปสามทัวเฮาเหลียนบียิ้มให้ LU หยิปิงอาจารย์ LU การต่อสู้ของแข่งเกินนีฉันซองทำให้โลกตกใจ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็กล่าวว่าอย่างไรก็ตามคุณหอหูเจิ้นและเฉาหยุนเป็นผู้ที่อยู่บนยอดของดินแดนดารารกร้างทางเหนือของฉันเหลียงซีซูหากคุณยังคงต่อสู้ต่อไปมันจะทำให้คนอื่นในสตาร์เทอริตอรีหัวเราะเท่านั้นเฮาเหลียนบีจะเป็นผู้สร้างสันติในวันนี้คุณดื่มไวน์แก้วนี้และความคับข้องใจครั้งก่อนจะผ่านไปยังไงห่าวเหลียนปี้ยกแก้วในมือขึ้น WU เซนและเก่าหยุนก็ยกแก้วไวน์ของพวกเขาขึ้น ทุกสายตาจับจ้องไปที่ LU หยิปิงหลู่อี้ผิงนั่งนิ่งในช่วง2วันที่ผ่านมาเขาได้สอบถามอย่างชัดเจนแล้วว่าวังเทพรกร้างทางเหนือและคนตาย ศาลเจ้าแข่งกีองมีส่วนเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มาโดยตลอดในวันธรรมดา WU เซนและเก่าหยุนก็มอบสิ่งดีๆให้กับเห่าเหลียนบี ด้วยเหตุนี้เองที่เห่าเหลียนบีได้สร้างสันติภาพให้กับทั้งสองคน เมื่อเห็นหลู่อี้ผิงนั่งนิ่งเห่าเหลียนปี้ก็ขมวดคิ้ว อย่างไรก็ตามราศีพฤษภเขามังกรมังกรพูดอย่างเฉยเมยฮอวูเจิ้นเฉาหยุนและสินค้าทั้งสองได้รับคำสั่งให้ส่งกลุ่มผู้เชี่ยวชาญจากผีดิบและวังสวรรค์แข่งกีองมาที่แข่งกนีฉันซองเพื่อล้อมและฆ่าเจ้านายของฉันและตอนนี้คุณก็แค่ต้องการให้เจ้านายของฉันปล่อย WU เซนเก่าหยุนและสินค้า2ชิ้นหรือไม่เห่าเหลียนบีเห็นว่า LU หยิปิงไม่ได้พูดและหลองจีเอาจินนิวพูดและเขาก็ไม่มีความสุขมากขึ้นเขามองไปที่ LU หยิปิงและรอให้ LU หยิปิงพูด LU หยิปิงไม่ได้มองไปที่เห่าเหลียนบีแต่มองไปที่ WU เซนตรงข้ามเฉาหยุนกล่าวว่าในเมื่อเจ้าได้รับคำสั่งหากเจ้าฆ่าตัวตายเรื่องนี้ก็จะจบลง WU เซนและเก่าหยุนต่างก็โกรธเมื่อได้ยินคำพูดนี้ ใบหน้าของเห่าเหลียนบีจมลงเผ่าจิ้งจอกเก้าตัวหูเฟยหูเต่าและพระหัตถ์ศักดิ์สิทธิ์ต่างก็ขมวดคิ้วห่าวเหลียนปี้คือใคร เขาเป็นเจ้าวังของเบียงดีวายพาเลตและผู้ควบคุมของเบียงสตาร์รีเจียนแต่ก็ยังไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้นี่ก็เพิกเฉยเกินไป เพียเลสซอสโซเวอเรนและเจดบลัดเดมอนเวเนเรเบิลเยาะเย้ยที่ LU หยิปิง มีกายรวมพลปีศาจเหมิงหลินและคนอื่นๆซึ่งเป็นทายาทของผู้นับถืออสูรเลือดหยกก็ถูกเผ่าพฤษภเขามังกรและเชซิเผิงฆ่าแน่นอนว่าผู้นับถือปีศาจโลหิตหยกไม่ชอบหลู่อี้ผิง นายลูแก้ศัตรูดีกว่ายุติมันห่าวเหลียนปี้พูดอย่างเคร่งขรึมทำไมคุณถึงยืนกรานที่จะแก้แค้นด้วยตัวเองเรื่องนี้มันจบลงแล้วห่าวเหลียนปี้เพิ่มน้ำเสียงของเขาเมื่อกี้ฉันถามหลู่อี้ผิงว่าเขาหมายถึงอะไรแต่ตอนนี้เขาพูดตรงๆว่านี่คือจุดสิ้นสุดของเรื่องห่าวเหลียนปี้ไม่ได้แสวงหาความตั้งใจของลู่ยี่ผิงและได้ประกาศผลลัพธ์ของเรื่องนี้โดยตรง WU เซนและเก่าหยุนยกแก้วขึ้นยิ้มให้ห่าวเหลียนปี้ขอบคุณท่านประมุขฉันจะทำตามความปรารถนาของปรมาจารย์วางจากนั้นเขาก็ดื่มมัน ห่าวเหลียนปี้พยักหน้าและยิ้มและเมื่อเขากำลังจะยกแก้วขึ้นดื่มหลู่ยี่ก็พูดอย่างใจเย็นว่าข้ามันซะเมื่อเฉออซิเผิงได้ยินดังนั้นเขาจึงยืนขึ้นและกล่าวด้วยความเคารพว่าใช่นายท่านทุกคนในสนามดูแปลกๆ LU หยิปิงได้ยินว่าห่าวเหลียนบีได้พูดไปแล้วว่านี่คือจุดจบแต่ยังต้องการให้ผู้ใต้บังคับบัญชาดำเนินการนี่เป็นเพียงการเพิกเฉยต่อห่าวเหลียนบีห่าวเหลียนบีหัวเราะอย่างโกรธจัดเขาจ้องไปที่ LU หยิปิงอาจารย์ LU ต้องการทำสิ่งนี้จริงๆหรือในฐานะเจ้าแห่งวังเทพรกร้างทางเหนือและดินแดนดารารกร้างทางเหนือทั้งหมดเขาพูดอย่างนั้นหลู่อี้ผิงยังคงต้องการยิงปล่อยให้ลูกน้องของเขาฆ่า WU เซนและเก่าหยุนหรือไม่หลู่อี้ผิงหมายถึงอะไรภายใต้การประนีประนอมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาต้องฆ่า WU เซนและเก่าหยุนต่อหน้าเขาเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างและเทพเจ้าแห่งทองแดงซึ่งนั่งอยู่ข้างๆห่าวเหลียนปี้ก็ล็อกหลู่อี้ผิงด้วยลอมาหายใจของพวกเขาเช่นกันลอมาหายใจของทั้งสองคนถูกปลดปล่อยออกมาและทำให้ดินแตกสลายทันใดนั้นสถานการณ์บนที่สูงก็เปลี่ยนสีฟ้าร้องและฟ้าผ่าก็แอวบอวาบ โลกก็มืดลงทันทีกองทัพที่อยู่นอกคฤหาสน์เทพรกร้างทางเหนือรู้สึกถึงรัศมีในห้องโถงและพวกเขาทั้งหมดตกใจและล้อมพวกเขาทีละคนและผู้บัญชาการทั้งหมดด้านนอกก็รีบเข้าไปในห้องโถง ทันใดนั้นห้องโถงก็ตึงเครียดหดหู่ประหม่าอาฆาตและเย็นชา ฮูเฟแห่งนายฟ็อกแคลนกล่าวกับ LU หยิปิงว่านายน้อย LU หัวหน้าคฤหาสน์ก็ใจดีเช่นกันทำไมคุณถึงต้องการไปตามทางของคุณเองพระหัตถ์ศักดิ์สิทธิ์ยังกล่าวอีกว่านายน้อยลู่มองย้อนกลับไปหลู่ยี่ผิงชำเลืองมองทุกคนที่เกิดเหตุมองดูปรมาจารย์นับไม่ถ้วนที่หลั่งไหลมาจากวังเทวะทางเหนือที่รกร้างเขาพูดอย่างเฉยเมยข้าบทที่279 11โทเทมหลังจากที่ห่าวเหลียนปี้เห็นปรมาจารย์นับไม่ถ้วนจากวังศักดิ์สิทธิ์เบืองหลั่งไหลเข้ามาหลู่ยี่ผิงยังคงกล้าตะโกนเพื่อข้าใบหน้าของเขามืดมนไปหมดและดวงตาของเขาก็ฉายแสงเย็นเยียบอ เขาไม่ได้โกรธขนาดนี้มาหลายปีแล้ว เปิดเกรทอาเร่วังศักดิ์สิทธิ์แดนเหนือ อัญญประกาศคู่ฆ่าเสียงเย็นชาของเฮาเหลียนบีก้องกังวานไปทั่วเบียงเฉินฟูและเจ้านายทุกคนในทุกมุมของเบียงเฉินฟูได้ยินเสียงสังหารที่เย็นชาของเฮาเหลียนบี ทันใดนั้นลำแสงจำนวนมหาศาลก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ลำแสงจำนวนนับไม่ถ้วนได้ห่อหุ้มวังศักดิ์สิทธิ์ทางเหนือที่รกร้าง และพลังมหาศาลก็คำรามอย่างบ้าคลั่ง เมื่อรู้สึกถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวและพลังของคฤหาสน์ศักดิ์สิทธิ์ที่รกร้างทางเหนือ หูเฟยและคนอื่นๆจากเผ่าจิ้งจอกเก้าตัวต่างตกตะลึง ย้อนกลับ หูเฟยตะโกนใส่จิวูเอเกมองและในขณะเดียวกันก็ปกป้องจิวูเอเกมองและบินออกจากห้องโถง หูเต่าและคนอื่นๆก็หนีออกจากห้องโถงด้วยความประหลาดใจ เมื่อหาวเหลียนปี้ออกคำสั่งให้ฆ่าเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างและเทพเจ้าทองแดงที่อยู่ข้างๆเขาก็ยิงพร้อมกันและทั้งสองก็ถูกสังหารต่อหน้าหลู่ยี่ผิงแทบจะในทันทีด้วยความเร็วสูง ทำลายการโจมตีของพระเจ้า ฉันเห็นแสงสีเทาพุ่งออกมาจากพระหัตถ์ของพระเจ้า มือแห่งการทำลายล้าง พระหัตถ์ของพระเจ้าสีบรอนซ์เปล่งประกายด้วยแสงสีทอง ทั้งสองเป่าอย่างแรงที่สุดและโทเทมที่อยู่ข้างหลังก็พุ่งออกไปทีละคน พวกเขาทั้งหมด10โทเทมอแม้ว่าแต่ละโทเทมอจะไม่ใหญ่เท่ากับเชซิปิงแต่กฎของเทพเจ้าที่ทั้งสองรวบรวมมานั้นมีทั้งหมด160,000อันกฎของเทพเจ้าหลายองค์อยู่ไกลเกินกว่ากฎของเทพเจ้า100ล้านองค์ในช่วงแรกๆของโทเทมอหลักสิบองค์ ก็เต็กติงกิเชอร์อันดับ2กฎแห่งอาณาจักรเทพมีมากกว่า169ล้านซึ่งใกล้เคียงกับ170ล้านอย่างไม่สิ้นสุดเมื่อเกิน170ล้านแล้วจะเป็นเทพเจ้าโบราณที่จุดสูงสุดของโทเทมอทั้ง10ตอนอ ทั้งสองคนยิงพร้อมกันและภูเขาก็ถล่มและพื้นก็แตก ถ้าไม่ใช่เพราะการสนับสนุนของรูปแบบที่ดีความแข็งแกร่งของทั้งสองเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะเขย่าห้องโถง เมื่อหมายเฉินและทองเฉินยิงที่ LU หยิปิงในเวลาเดียวกัน WU เซนเก่ายุนและแม้แต่จักรพรรดิดาบ WU ชวงก็ยิงพร้อมกัน เสาโทเทมอทั้ง10อันพุ่งออกไปพร้อมกันและเมื่อหูเจิ้นชก เปลวเพลิงสีเทาอันตายก็พุ่งขึ้นราวกับทะเลซึ่งแข็งแกร่งกว่าหูทงคนก่อนหลายเท่า และเมื่อเฉายุนกระแทกหมัดของเขาเทพเจ้าแห่งโหราศาสตร์ก็ควบแน่นอยู่ข้างหลังเขาและแสงของดวงดาวนับไม่ถ้วนก็ส่องสว่างไปทั่วพื้นที่ ดาบหมื่นเล่มของจักรพรรดิดาบที่ไม่มีใครเทียบได้เปลี่ยนเป็นดาบหนักทะลวงท้องฟ้าและปกคลุมพื้นดินและทุบทันทีที่หน้าถนน ทันทีหลังจากนั้นผู้บัญชาการที่ยิ่งใหญ่หลายร้อยคนของวังศักดิ์สิทธิ์ทางเหนือที่รกร้างว่างเปล่าได้จัดตั้งรูปแบบการสังหารและพวกเขาก็มาพร้อมกัน100ผู้บังคับบัญชาที่ยิ่งใหญ่แต่ละคนมี9โทเทมอเมื่อผู้บังคับบัญชาที่ยิ่งใหญ่100คนโจมตีพร้อมกันพลังก็ไม่อ่อนแอไปกว่าเทพเจ้าโบราณ2 3มองของโทเทมอ10อันดับแรก หาวเหลียนปี้ไม่ได้เคลื่อนไหวในความเห็นของเขาหมายเฉินทองเฉิน WU เซนเกาหยุน WU ชวงซอสเอ็มเพอเรอร์และ100ผู้บังคับบัญชาที่ยิ่งใหญ่ได้เคลื่อนไหวพร้อมกันและเขาไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวเลย พลังทำลายท้องฟ้าและทำลายโลกก็เพียงพอแล้วที่จะระเบิดภูเขาศักดิ์สิทธิ์โบราณ แม้แต่คนที่ออกจากห้องโถงก็ยังประหลาดใจเมื่อรู้สึกถึงพลังของการทำลายท้องฟ้าและการทำลายโลก เผ่าจิ้งจอกเก้าตัวหูเฟยส่ายหัวและกล่าวว่ามาซิลอยู่ในป่าแอร์และลมจะทำลายมันถนนสายนี้เรียบและขอบโล่งเกินไปดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะออกจากวังเทพแดนเหนือเลือดของเขาควรจะเติมเต็มอย่างมากเมื่อ LU หยิปิงได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาจะฉวยโอกาสกินเนื้อและเลือดของ LU หยิปิง วรรณกรรมใต้ปากกา BXWX.COSUSU เฮาเหลียนคิวิงยูมองไปที่ LU หยิปิงซึ่งถูกปิดล้อมและถูกสังหารแต่ใบหน้าของเธอไม่แยแสตั้งแต่พ่อของเธอเข้าครอบครองวังเทพแห่งถิ่นทุรกันดารทางเหนือเขาได้สังหารเทพเจ้าโทเทมอโบราณจำนวน10องค์ที่ฝ่าฝืนเจตจำนงของเขาดังนั้นฉากนี้ เธอคุ้นเคยกับมันมานานแล้วเมื่อทุกคนคิดว่า LU หยิปิงและทั้งสามจะถูกพัดพาไปทันใดนั้นสวรรค์และโลกก็แข็งตัวและพวกเขาเห็นร่างของเชซิปิงระเบิดด้วยดวงดาวและโทเทมอหนึ่งอันหลังจากนั้นอีกอันหนึ่งก็บินออกไป เมื่อมองไปที่โทเทมอมา120ลี่ของเชซิปิงเผ่าจิวูหูเฟยก็ส่ายหัวแม้ว่าหลู่อี้ผิงจะมีโทเทมอมา120ลี่แต่ทั้งสามคนก็จะไม่สามารถเดินออกจากวังศักดิ์สิทธิ์ทางเหนือได้ในวันนี้ เว้นแต่บุคคลจากหมิงไห่จะช่วยหลู่อี้ผิงและทั้งสามคน10โทเทมอของเชซิปิงบินออกไปเมื่อทุกคนคิดว่ามันจบลงแล้วทันใดนั้นแสงสว่างจากสวรรค์และโลกก็สว่างขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนและโทเทมอก็บินออกไปอีกครั้ง 10โทเทมอแสงสว่างที่ส่องประกายให้กับโลกไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างโทเทมอ10องค์ของเทพเจ้าทองสำริดหรือโทเทมอทั้ง10ของ WU เซนเกายุนและจักรพรรดิดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ล้วนถูกแสงของโทเทมอทั้ง11เหล่านี้ เมื่อ11โทเทมอบินออกไปคลื่นอากาศในห้องโถงก็ดูเหมือนจะหยุดลง แม้แต่พลังแห่งการทำลายล้างเทพเจ้าเทพเจ้าทองแดงหอหูเจินเฉาหยุนจักรพรรดิดาบหอหูซวงและคนอื่นๆก็ยังอ่อนแอลง พลังทั้งหมดถูกระงับไมเชนทองเชน WU เซนเกาหยุน WU ชวงซอสเอ็มเพอเรอร์และกลุ่มผู้บัญชาการมองไปที่โทเทมอทั้ง11ที่บินออกไปและทุกคนก็ตกใจ11โทเทมหลู่อี้ผิงนี้มี11โทเทมบิจิ้งจอกเก้าตระกูลหูเฟหูเต๋าบิ๊กเดมอนเวเนเรเบิลเผ่าเหลียงกิงยูจิวูเอเกมองและผู้หญิงคนอื่นๆทุกคนดูไม่น่าเชื่อ ห่าวเหลียนปี้ก็ตกใจเช่นกัน10โทเทมอเป็นจุดสุดยอดของเทพเจ้าโบราณแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแหกกฎของอาณาจักรเทพแม้แต่ห่าวเหลียนปี้ปรมาจารย์วังของวังศักดิ์สิทธิ์เหนือรกร้างก็ยังใช้วิธีการนับไม่ถ้วนและกลืนสมบัติอัจฉริยะจำนวนนับไม่ถ้วนกฎของพระเจ้า ลูกน้องของ LU หยิปิงแหกกฎของอาณาจักรเทพย้อนกลับห่าวเหลียนปี้ตะโกนด้วยความประหลาดใจในฐานะเจ้าตำหนักแห่งเบียงดีวายพาเลสเขาเป็นยอดปลายของ Ten Totem และเขาเข้าใจมากกว่าใครในที่เกิดเหตุว่า Eleven Totem น่ากลัวเพียงใด ในขณะที่คำพูดของห่าวเหลียนบีหายไปเชซิปิงก็ยิงเขาชกต่อยโลกก็สั่นสะเทือนและดวงดาวก็บินออกจากท้องฟ้าก่อนหน้านี้เขาใช้ท่านี้เพื่อฆ่า WU ทอง ในเวลานั้นมันเป็นโทเทมอ10อันดับแรกแต่ตอนนี้มันคือพลังของโทเทมทั้ง11ที่ถูกกระตุ้นพร้อมกัน ดวงดาวบนท้องฟ้าเร็วขึ้นแข็งแกร่งขึ้นและมากขึ้นไมเชนบรอนก็อต WU เซนเกาหยุน WU ชวงซอสเอ็มเพอเรอร์และคนอื่นๆมองไปที่ดวงดาวที่ยิงจากท้องฟ้าและปกคลุมท้องฟ้าและรู้สึกถึงพลังที่น่าสะพรึงกลัวที่มีอยู่ในดวงดาวพวกเขาทั้งหมดตื่นตระหนกและสิ้นหวังถอยออกไปฝนดาวนับไม่ถ้วนจะมา เกือบในเวลาเดียวกันเทพเจ้าโทเทมอโบราณทั้ง15องค์ได้แก่ไมเชนทองเชน WU เซนเกาหยุนและ WU ชวงซอสเอ็มเพอเรอร์ทั้งหมดถูกระเบิดออกไปยิงออกไปและทุบเข้าไปในห้องโถง จากนั้นผู้บังคับบัญชาของวังเทพรกร้างทางเหนือทั้งหมดก็ยิงถอยหลัง ฝนดาวตกบนฟ้าจะทำลายทวยเทพหลังจากที่เทพทองสำริดระเบิดออกพวกเขาถูกตอนและกระแทกที่วังของวังเทพรกร้างทางเหนือทันใดนั้นวังของวังเทพเดืองก็ระเบิดและฝนดาวนับไม่ถ้วนยังคงเคลื่อนไปข้างหน้ากองกำลังของดีวายพาเลสจำนวนนับไม่ถ้วนที่ล้อมรอบด้านนอกถูกกีแรนถลายออกจากกัน ข้างนอกกองทัพดีวายแมนชั่นอันมืดมิดและไร้ขอบเขตทั้งหมดโหมกระหน่ำฝนดาวตกกระทบจนสุดที่ราบยังคงมุ่งหน้าไปและกระแทกเข้ากับภูเขาที่อยู่ไกลออกไปสุดขอบที่ราบพื้นดินแตกร้าวและเลือดก็โปรยปราย ภายใต้หมัดนี้การก่อตัวที่ยิ่งใหญ่ของดีวายพาเลสถูกทำลายและเปิดออก ฝนดาวตกบนท้องฟ้าเคลื่อนผ่านจีวูแคลนหูเฟหูเต๋าบิ๊กเดมอนซุนเผ่าเหลียงกิงยูจีวูเอเกมองและคนอื่นๆ ใบหน้าของทุกคนบิดเบี้ยวด้วยคลื่นลมที่น่าสะพรึงกลัว